สนับสนุนโดย เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ คิว
ทำไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปกพี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ข้าติดตามข่าวที่หน้า เฟซบุ๊ก ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีได้สิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืนสู่พื้นแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามมาตรการที่จะช่วยเหลือนะคะเกษตรกรชาวสวนผลไม้ค่ะซึ่งทางด้านกระทรวงพาณิชย์นะคะโดยกรมการค้าภายในเนี่ยเขาก็มีการเชื่อมโยงแล้วก็กระจายนะคะผลไม้ของเกษตรกรนั้นออกนอกแหล่งที่ผลิตแต่ว่าเขามีมาตรการอย่างไรมีแนวทางอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ประเทศไทย เมืองเศรษฐกิจการค้าผลไม้อันดับต้นๆของโลก แม้ประเทศไทยและทั่วโลกจะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กระทรวงพาณิชย์ก็พร้อมผลักดันผลไม้ไทยให้ซื้อง่ายขายคล่องอย่างต่อเนื่อง กรมการค้าภายในก็มีมาตรการช่วยค่าบริหารจัดการในการรวบรวมและรับซื้อผลไม้คุณภาพส่งออกให้กับผู้ส่งออกผลไม้หรือสถาบันเกษตรกรที่รวบรวมผลไม้คุณภาพทั้งทุเรียน มังคุด เงาะ ลำไย ลิ้นจี่ ลองกอง สับปะรด มะม่วง จากเกษตรกร สถาบันเกษตรกร และผู้ส่งออกตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับค่าจัดการในการส่งออกนั้น ทางกรมการค้าภายในก็สนับสนุนให้กิโลกรัมละ ห้า บาท ไม่เกิน สองร้อย ตัน โดยวางเป้าหมายไว้กว่า หกหมื่น ตัน สำหรับผู้ขอรับการสนับสนุนก็ต้องเตรียมแผนการส่งออกเช่นกัน อาทิ ชนิดของผลไม้ ปริมาณที่จะส่งออก ประเทศปลายทาง และช่วงเวลาที่จะส่งออก พร้อมกับเอกสารประกอบ อย่างสัญญาซื้อขาย สถานที่รวบรวม โรงคัดบรรจุ ใบรับรอง จี เอ พี เป็นต้นยังไม่พอ กรมการค้าภายในเสริมทัพ สนับสนุนค่าชดเชยดอกเบี้ยไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นานถึง หก เดือน ให้กับสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร สถาบันเกษตรกร และผู้ประกอบการค้าผลไม้ ที่กู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน เพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน ในการรับซื้อผลไม้ในฤดูกาล สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เรียกได้ว่าจับมือทุกภาคส่วนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเสริมทัพภาคเกษตรกร สหกรณ์และสถาบันเกษตรให้สู้วิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามผลไม้ไทยจะต้องมีมาตรการการจัดการผลไม้ที่มีความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้รับซื้อและผู้บริโภคทั่วโลก ถือเป็นการช่วยเหลือนะคะให้เกษตรกรในพื้นที่ที่ไม่สามารถกระจายผลไม้ไปสู่ผู้บริโภคได้นะคะได้มีผลไม้เนี่ยไปถึงมือผู้บริโภคได้ผลผลิตก็ไม่เสียหายด้วยนะคะส่วนในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของผลผลิตแล้วผลผลิตที่ดีต้องมีเครื่องหมายรับรองคุณภาพนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาติดตามความสำคัญของเครื่องหมายรับรองคุณภาพบังคับกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ